หงส์เป็นสัตว์มงคลสำคัญในคติความเชื่อไทย พุทธ และพราหมณ์ ปรากฏในป่าหิมพานต์ วรรณคดี ศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมมาแต่โบราณ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ปัญญา และธรรมะ ลักษณะของหงส์มีรูปร่างคล้ายนกน้ำ คอยาวสง่า ปีกใหญ่ กิริยาสงบนิ่ง สีที่พบมากคือสีขาวหรือทอง สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์และจิตใจที่บริสุทธิ์ ตามคติพราหมณ์ฮินดู หงส์หรือหังสาเป็นพาหนะของพระพรหม เปรียบกับปัญญาที่แยกแยะธรรมออกจากอธรรม ในคติพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นหงส์ แสดงถึงการปกครองด้วยธรรม ส่วนคติไทยล้านนาใช้หงส์เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความรุ่งเรือง และคุณธรรมของผู้ปกครอง โดยรวมแล้ว หงส์จึงหมายถึงปัญญา ความบริสุทธิ์ และความเป็นสิริมงคล อันสื่อถึงความสง่างาม ความเจริญ และความยั่งยืนในชีวิตและสังคม